mistersevice สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วินะคะจากแผนก Door to Door ของ Mister Service ค่ะ มีหน้าที่ในการดูแลบริหารด้านเครื่องที่ลูกค้าส่งซ่อมมาจากต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าจะมีลูกค้าบางกลุ่มนะคะ ที่อยู่ไกลจากหน้าร้านเรา แต่ว่าอยากที่จะใช้บริการเรานะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนไกลๆ ไกลสุดก็เป็นเวียดนามนะคะ ที่เคยเจอ วิเองก็จะดูแลตั้งแต่ขั้นตอนรับจนถึงส่งกลับถึงมือลูกค้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีความพิถีพิถันแค่ไหนในการรับเครื่องนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็จะมีแอดมินคุยรายละเอียดกับคุณลูกค้าทาง ไลน์ หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับหลังจากที่เราได้รับพัสดุของคุณลูกค้ามาถึงหน้าร้านนะครับ
เราก็จะตีเข้าแผนกรับถ่ายรูปเครื่องลูกค้าพร้อมกับใบรับสถานะส่งให้คุณลูกค้าทางแชทจากนั้นเราก็จะส่งต่อที่แผนกซ่อมค่ะ
ทางช่างก็จะประเมินก่อนว่าอาการที่ลูกค้าแจ้งมาเนี่ยตรงกันไหมมันคุ้มค่าไหมกับการที่ลูกค้าจะต้องเสียเงินมาซ่อม
เมื่อช่างนะคะทำการประเมินราคาซ่อมเราก็จะทำการส่งราคาไปแจ้งลูกค้าว่าราคาซ่อมของตัวเครื่องที่คุณลูกค้าส่งมาเนี่ยมีราคาซ่อมอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าหากว่าคุณลูกค้า confirm ซ่อมนะคะเราก็จะส่งต่อกลับไปที่แผนกช่างค่ะในแผนกช่างนะคะก็จะทำการซ่อมแต่ถ้าหากคุณลูกค้าแจ้งว่ายังไม่มีความประสงค์ที่จะซ่อมแผนก door to door ของเราก็จะมีหน้าที่ในการแพ็คเครื่องคุณลูกค้าถ่ายรูปแล้วก็ส่งกลับให้คุณลูกค้าแล้วก็ส่ง tracking กลับไปโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการเปิดเช็คหรือว่าซ่อมใดๆนะคะมีแค่เพียงค่าส่งกลับเท่านั้นค่ะเราจะไปที่แผนก คิว ซี ทำการเช็คตรวจซ้ำก่อนว่าเมื่อหลังจากซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ปกติและอาการซ่อมที่เราซ่อมไปเนี่ยมีความขาดไหมในงานที่ซ่อมไปไม่ว่าจะเป็นแบตจอเปิด YouTube Test เข้าเครื่องเช็ค
ก่อนทางร้านจะส่งกลับให้คุณลูกค้านะครับจะมีแอดมินถ่ายเครื่องของคุณลูกค้าเนี่ยรอบด้านเลยนะครับ
สำหรับตัวเครื่องที่เสียหายหนักๆ แล้วก็ตัวเครื่องที่มีความซับซ้อนในการซ่อมที่ยาก เราก็จะถ่ายวิดีโอส่งกลับไปให้ลูกค้าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแผนกแอดมินนะคะ ติดต่อกับลูกค้าเพื่อที่จะขอหลักฐานในการชำระเงิน ทางแอดมินก็จะส่งรายละเอียดในการชำระเงินไปนะคะ พอลูกค้าส่งสลิปกลับมา confirm กับเรา วิก็จะส่งเครื่องของคุณลูกค้านะคะ ไปสู่แผนกแพ็คเขาก็จะทำการแพ็ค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 ให้เรียบร้อย บางทีก็อาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆแถมไปให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็แนบตัวใบประกันไปให้นะคะ จากนั้นทำการจัดส่งไปที่ Kerry Express นะคะ เพื่อจัดส่งให้คุณลูกค้า จากนั้นก็จะนำ tracking นะคะ ส่งเข้าไปในช่องแชทให้คุณลูกค้าค่ะ ถือว่าเป็นอันจบสิ้นในการซ่อมเคสนั้นไปนะคะ ลูกค้าก็สามารถรับเครื่องได้ถึงมือได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะคะ เครื่องตั้งแต่ต้นจนจบจะอยู่ในมือเราตลอด และก็จะมีทุกๆแผนกในการออกใบรับเช็คสถานะ และใบรับงานของเรานะคะ ที่ส่งให้คุณลูกค้าครั้งแรก คุณลูกค้าสามารถสแกนบาร์โค้ดได้นะคะ เพราะว่าใบรับงานของเรามีบาร์โค้ดออนไลน์เพื่อให้คุณลูกค้าสแกนและเช็คสถานะได้ตลอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะมั่นใจได้ว่าเครื่องทุกเครื่องนะคะ ผ่านขั้นตอนการเช็คอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน ลูกค้าตัดสินใจได้เลยค่ะ ว่าทำไมถึงต้องมาซ่อมกับเราค่ะ
ครับ
ขอขอบพระคุณมากนะคะ ถ้ายังไงฝากคุณลูกค้ากดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ